สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน ช่วงนี้สุขภาพเปรี้ยวบ่ค่อยดีเนาะค่ะ เหนื่อยง่ายแล้วก็หอบแล้วก็หายใจบ่ค่อยสะดวก แล้วก็ไอบ่อยนะคะ แล้วก็รู้สึกบ่ค่อยดี พ่อบ้านเลาเห็นเลาก็เลยพาเปรี้ยวไปบำบัดนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวจั่งใดมารอรับชมบรรยากาศกันเลยนะคะ
Vad gör du?
Man kan fantisera som man är i, nere vid havet.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน เจอก็ช่องสาวอีสาน Life in Sweden อีกแล้วนะจ้า ท่านผู้ชมค่ะวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะคะ ตอนนี้ก็แปดโมงเช้าแล้วเนาะค่ะ แปดองศาหนาวค่ะ เปรียวตื่นตั้งแต่หกโมงเช้าแล้วเปรียวก็โทรไปหาแม่คุยกับแม่นะคะแล้วก็ตื่นมามากินกาแฟค่ะ นั่งกินกาแฟแล้วก็นั่งชมวิวบรรยากาศไปเรื่อยนะคะท่านผู้ชมนั่นล่ะค่ะท่านผู้ชมเปียวก็จะมาเล่าให้ฟังเนาะค่ะว่าเมื่อวานเนี่ยค่ะพ่อบ้านก็พาเปียวเนาะค่ะไป ห้องเกลือนะแม่ค่ะ ห้องเกลือนี่เป็นแบบใดนะคะ ห้องเกลือนี่ก็จะมีความคล้ายกับห้องอบซาวน่านะคะ ห้องเกลือนี่นะคะก็จะเป็นห้องที่สามารถบำบำบัดความเครียดแล้วก็บำบัดแต่คนที่เป็นโรคหอบหืดหรือว่าคนที่เป็นภูมิแพ้นะคะ คนที่เป็นหวัดง่ายหรือว่าช่วงผลัดฤดูแบบนี้นะคะช่วงจะเข้าฤดูใบไม้ร่วงฤดูหนาว คนส่วนมากจะเป็นเป็นหวัดแล้วก็จะเป็นคล้ายๆกับว่าแพ้แพ้พวกเห็ดบางชนิดอยู่ในป่าหรือว่าแพ้อากาศนะแม่คะเปรี้ยวก็เป็นค่ะ เปรี้ยวนี่จะเป็นอีหยังที่จะมีปัญหาที่สุดคือการหายใจนะคะ มันเหมือนจะเฮาจะเป็นหวัดตลอดเวลา ตอนที่เปรี้ยวมาอยู่สวีเดนใหม่ๆเปรี้ยวเป็นภูมิแพ้หลายนะคะท่านผู้ชมเปรี้ยวแม่ค่ะแพ้อากาศ แพ้หลากหลายอย่างแล้วก็แพ้แม้กระทั่งหญ้านะแม่ค่ะหญ้าที่เวลาเขาตัดหญ้านะแม่ค่ะเปรี้ยวก็จะแพ้แล้วก็เวลาแดดออกจังซี่นะคะเปรี้ยวก็จะจามตลอดเวลาคันตาอหย่างซี้นะคะ คนเป็นหลายค่ะอยู่ในสวีเดนเขาจะแพ้พวกเกสรดอกไม้แล้วก็เวลาช่วงผลัดฤดูก็จะเป็นเวลาเห็ดเกิดนะคะ จะมีเห็ดบางชนิดที่อยู่ในป่าที่เกิดแล้วก็ลมพัดมาจังซี้เนาะค่ะเนาะก็จะมาตามอากาศมาตามลมก็เฮ็ดให้เราเป็นไข้เป็นเป็นคล้ายๆเหมือนอาการเป็นไข้หวัดนะคะ แต่ก็บ่แม่นนะคะ คนเป็นหลายค่ะ แล้วก็เปรี้ยวก็จะเพลียง่าย แล้วเปรี้ยวก็จะเหนื่อยนะคะ แล้วก็จะบวกกับความมืดพร้อมช่วงนี้จะมืดไวนะคะอยู่แต่ในบ้านนะแม่ค่ะมืดแล้วก็จะเฮ็ดให้คนรู้สึกแบบรู้สึกหดหู่จังซี้นะแม่ค่ะเปรี้ยวก็บ่รู้จะอธิบายจั่งใดเนาะค่ะนั่นล่ะค่ะ คนอยู่ในเมืองนอกอ่ะจะรู้กันดีค่ะ เพราะว่าการใช้ชีวิตอยู่ในเมืองนอกจะแตกต่างกับอยู่ในเมืองไทยหลาย คนจะบ่ค่อยสังสรรค์บ่ค่อยไปใดบ่ค่อยไปมาหาสู่กันนะคะ ถ้าจะไปมาหาสู่ก็วันสำคัญจั่งซี้แล้วบ่ซั้นก็เป็นวันหยุด เพราะว่ามันมืดน่ะค่ะเราก็ต้องอ่าเวลามีเวลาว่างเสาร์อาทิตย์สองวันเราก็ต้องมาดูแลบ้าน อยู่นี่เขาจะให้ความสำคัญคือบ้านช่องจะต้องสะอาดสะอ้านเสื้อผ้าทุกสิ่งทุกอย่างของจะต้องจัดเป็นระบบระเบียบนะคะ มันก็เลยเฮ็ดให้งานเรามันหลายมันนั่นล่ะค่ะก็เลยเฮ็ดให้เปรี้ยวรู้สึกว่าเหนื่อยเปรี้ยวเพลียน่ะแหมค่ะแล้วเปรี้ยวก็ไอแล้วเปรี้ยวก็นอนบ่ค่อยหลับอ่าเป็นมาระยะหนึ่งแล้วค่ะ ตั้งแต่กลับมาจากสเปนไปเที่ยวมาก็เป็นมายาวเลยค่ะแล้วแบบเปรี้ยวเป็นคนตื่นไวแล้วบัดนี้เปรี้ยวเหนื่อยเปรี้ยวเหนื่อยแล้วพ่อบ้านเลาสังเกตเห็นเลาเลยว่าเฒ่าข้อยจองอั่นห้องเกลืออ่าไว้ให้เจ้าอีกเด้อห้องเกลือบำบัดนะคะก็ก็เลยไปเมื่อวานนะคะ ตอนสิบเอ็ดโมง พอไปนอนนะคะเปรี้ยวก็ไปนอนฟังเพลง แฟนเปรี้ยวเราก็จะหาเพลงอัน เพลงพวกเกี่ยวกับนกเห็นไหมคะเสียงนกเสียงอย่างธรรมชาติให้เปรี้ยวฟังนะคะ ตะกี้ในห้องนี้ก็จะมีเสียงเพลงนะคะแต่เนื่องด้วยว่าลูกค้าบางคนเขาบ่ได้ชอบจังซี่นะคะเขาบ่ได้ชอบเสียงเพลงเพิ่นก็เลยเอาออก ก็เลยพวกเราก็เลยหาเพลงไปเปิดเองนะคะก็ฟังเพลง ห้องเกลือนี่ดีจริงหรือเปล่านะคะเคยมีคนถามเปียวว่าห้องเกลืออบเปียวเคยเฮ็ดคลิปไปก่อนหน้านั้นแล้วเนาะค่ะเนาะว่าดีจริงหรือเปล่าเพราะว่าเอ่อเคยได้ยินคนถามมานะคะเป็นเกลือที่มาจากเขาหิมาลัยนะคะ ลักษณะความในห้องนี้จะมีความคล้ายคล้ายๆกับอบซาวน่านะคะแต่พื้นเนี่ยค่ะเขาจะใส่ความร้อนน้อยนึงนะคะแล้วก็ ในห้องเกลือเนี่ยค่ะเขาจะโรยด้วยเกลือทั้งทั้งห้องเลยค่ะแล้วก็จะมีเก้าอี้ให้เฮานั่งนะคะแล้วก็สามารถนอนเอนได้นะคะปรับตามที่เฮาสะดวกเลยนะคะห้องนี้ สามารถเข้าไปได้ สี่ถึงห้าคนหรือว่าเฮาสะดวกนะคะเขาก็จะมีเก้าอี้ให้เฮาให้เฮาจองนะคะว่าเฮาจะไปจักคน เปรี้ยวก็จะไปส่วนมากกับแฟนนะคะ แล้วก็ บางทีเฮาก็ซื้อของขวัญให้แม่แม่สามีไปจังซี่นะคะเพราะว่าดีสำหรับระบบหายใจค่ะเปรี้ยวแนะนำลูกค้าไปหลายคนลูกค้าก็บอกว่าดีนะคะถ้าไปสองคนบ่ค่อยแพงค่ะจะมีอันจากสี่สิบนาทีหรือว่าหนึ่งชั่วโมงก็แล้วแต่ว่าเราอยากอยู่โดนขนาดใด ราคาก็จะจะแตกต่างกันไปนะคะท่านผู้ชม ข้อดีของอันอันนี้เลยนะคะข้อดีของห้องเกลือเลยจะเฮ็ดให้เราผ่อนคลายค่ะถ้าเราไปพักผ่อนไปนอนแล้วควบคุมระบบหายใจของเราเองนะคะ เวลาเราหายใจเข้าไป ช่วงที่เขาปล่อยเกลือออกมานะคะจะมีท่อนะคะในห้องนั้นนะคะจะมีท่ออยู่หม้องเรานอนก็จะมีเกลือออกมาจากตามท่อนะคะแล้วก็จะตรงข้างหน้าเราจะเป็น ช่องใหญ่ๆนะคะเพื่อจะถ่ายมาให้ดู นะคะแล้วก็จะพ่นเกลือออกมาเป็นจังหวะนะคะ แล้วเราก็หายใจเอาเกลือเข้าไป แล้วก็เอาไปไว้ในปอดเราจักประมาณสามวินะคะก็ค่อยๆปล่อยออกมาสามวิจังซี่นะคะ แฟนเปรี้ยวเราจะหายใจแห้งกั้นแล้วก็เฮ็ดเปรี้ยวนอนเปรี้ยวก็สะดุ้งตื่นเรื่อยจังซี่นะคะเพราะว่า เพิ่นเป็นคนแบบว่าหายใจลำบากพ่อใหญ่น่ะแล้วเราไปเฮ็ดแล้วมันเฮ็ดให้เราหายใจดีแล้วก็ แล้วก็สบายสบายขึ้นแล้วก็ชอบจังซี่นะแล้วก็เลยถึงเวลาแล้วก็จองไปพวกเปรี้ยวจะไปหม้องนี้ประจำนะคะเวลาที่เปรี้ยวรู้สึกว่าเปรี้ยวเหนื่อยเปรี้ยวเพลียเปรี้ยวล้าแล้วก็ เปรี้ยว หายใจบ่ค่อยสะดวกเวลาเปรี้ยวนอนจังซี่นะคะ ก็อาชีพที่เปรี้ยวเฮ็ดเนาะค่ะมันใช้แรงหลายแล้วหลังจากที่เปรี้ยวป่วยนะคะป่วยมาแล้วก็โรคมาหว่างสองปีนี่ก็ให้ให้เปรี้ยวคล้ายๆว่าเปรี้ยวเป็น เป็นไข้โดนแล้วก็ช่วงเนี่ยค่ะเวลาหายใจจะมีเสียงแทรกหรือว่าแบบรู้สึกว่าบ่โอเคนะคะบ่เหมือนเดิม อ่าแล้วไหนจะเป็นไทรอยด์เป็นพิษอีกแล้วก็ คือร่างกายเรามัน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 ใช้งานมาหลายเราก็สี่สิบเอ็ดปีแล้วเนาะค่ะแล้วก็เป็นโรคนั้นโรคนี้แน่ก็เฮ็ดให้ สุขภาพเราเสื่อมโทรมนะคะก็เลยต้องถึงเวลาต้องดูแลตัวเอง เปียวก็หันมาฟื้นฟูสุขภาพตัวเองทีละเล็กละน้อยนะแม่ค่ะก็บ่ได้เก่งอิหยังขนาดนั้น ด้วยด้วยเนื่องว่าอาชีพของเปียวก็ต้องใช้แรงเปียวก็ต้อง บำบัดคนที่มาทุกๆชั่วโมงนะคะท่านผู้ชม แล้วเราจะบ่รู้ตัวเลยว่า เราจะเครียดขนาดไหนเวลาที่เรารับฟังเรื่องของคน บางครั้งเราบ่ได้พร้อมเสมอไปนะคะที่จะรับรู้เรื่องราวของคนในแต่ละวันจั่งซี้นะคะโดยเฉพาะผู้หญิงเนาะค่ะในวันนั้นของเดือนจั่งซี้นะคะแต่เราก็ต้องเฮ็ดคือหน้าที่ของเราจั่งซี้นะคะแล้วมันก็จะเก็บสะสมมาเรื่อยๆสะสมมาเรื่อยๆ แล้วเราบ่รู้ตัวนะคะแล้ว จริงๆแล้วเวลาเฮ็ดงานมาเนี่ยเลิกงานมาเปียวจะ บ่ค่อยได้ บ่ค่อยรับโทรศัพท์นะคะเปียวจะอยู่เงียบๆเปียวชอบอยู่เงียบๆชอบ เข้าไปส่องเฟซแหน่ไปส่องหาให้เจ้าของหัวเราะนะคะเพื่อที่จะให้ได้ลืม อ่าเรื่องงานที่เราเฮ็ดมานะคะจะบำบัดเจ้าของเองซี้ค่ะนี่แหละค่ะคือชีวิตอยู่ในต่างแดน เราต้องดูแลตัวเองเราต้องเป็นทั้งพ่อทั้งแม่ให้ตัวเอง เราต้องเป็นทั้งคุณหมอให้ตัวเองเนื่องจากว่าการรักษาพยาบาลจะมีความแตกต่างจากเมืองไทยมากเลยนะคะ แล้วตอนที่เปียวเป็นไทรอยด์เป็นพิษเหมือนกันนะคะ เปียวก็หาข้อมูลเองจากเมืองไทยนะคะเพราะอยู่นี่เขา รักษาแตกต่างกันนะคะเขาจะให้เรากินยามากกว่าแล้วก็เรื่องอาหารการกินนี่เขาบ่ค่อยเน้นจั่งซี้นะคะเปียวเองก็หาย และก็ดีขึ้นเนื่องจากเปียว บำบัดตัวเองด้วยอาหารแล้วก็ จากเมืองไทยจั่งซี้นะคะเปียวดูราย รายละเอียดต่างๆที่คนมาเขียนไว้ในพันทิปอิหยังจั่งซี้นะคะนี่แหละค่ะอันห้องเกลือหรือว่าห้องอบนี่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ดีสำหรับเปียวเพราะว่า เฮ็ดให้เปียวผ่อนคลายแล้วเฮ็ดให้เปียวหลับสบายขึ้นแล้วก็ถ้าเราหลับสบายขึ้นพักผ่อนเพียงพักผ่อนเพียงพอแล้วก็ดื่มน้ำหลายๆตาม การรักษาก็เป็นไปในทางที่ดีแต่ การรักษาด้วยวิธีธรรมชาติบ่ว่าอิหยังก็ตามใช้ระยะเวลานะคะแต่ เวลาเห็นผลเขาจะเห็นผลระยะยาวนะคะอิหยังที่เฮ็ดแล้วเห็นผลไวมันก็ ก็ง่ายมันก็กลับมาเป็นอีกครั้งนะคะคือเฮ็ดอิหยังเราก็ต้องใจเย็นต้องใช้ใช้ระยะเวลานิดนึงนะคะจึงใดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีความสุขดูแลสุขภาพนะคะ อ่าเปียวเป็นกำลังใจให้ทุกคนบ่ว่าผู้ใดที่กำลังพบเจอปัญหาอิหยังอยู่นะคะบ่ว่าจะเป็นน้ำท่วมใน เมืองไทยแล้วก็วารินชำราบนะคะบ้านเพื่อนเปียวอยู่หันเปียวก็ติดต่อเพื่อนบ่ได้เลยนะคะ นั่นแหละค่ะท่านผู้ชมขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะสวัสดีนะคะทุกท่าน เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย